สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สำหรับคลิปคนขายวิวภาคที่ 9 นี้นะฮะ ผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ มาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำแม่มาวนะครับผม และที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ เขื่อนแม่มาวนะฮะ ซึ่งเขื่อนแม่มาวเนี่ยฮะเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในอำเภอฝางนะครับผมความสูงของเขื่อนก็อยู่ที่ 73 เมตรนะฮะ แล้วก็ความยาวของเขื่อนก็อยู่ที่ 200 เมตรนะฮะ อ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับนอกจากจะนำไปใช้ เพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อการเกษตรแล้วก็ยังนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ด้วยนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ โอ้โห วิวดีนะฮะวิวดีสมกับ ชื่อเรื่องเลยนะฮะคนขายวิวนะ ฮะวันนี้ก็พามาชมเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอฝางกันบ้างนะครับสำหรับคลิปคนขายวิวภาคที่ 9 นี้นะครับผม ก็ชมวิวตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมก็จะพาเดินอยู่ ที่สันเขื่อนนะฮะ เพื่อไปชม บรรยากาศบนสันเขื่อนนะครับผม ป่ะสาวน้อย มา เป็นดาราหน้ากล้องหน่อย สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ราชการนะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวเนี่ยก็ 18 นาฬิกานะครับเขาปิด นะ สวยดีนะฮะสวยดีนะเห็นไหม สันเขื่อนโอ้โห ยาวถึง200 เมตรเลยนะครับค่อยๆเดินค่อยๆชมวิวไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมจะถ่ายตรงบริเวณสันเขื่อนให้ดูก่อนนะครับ แล้วค่อย ลงไปถ่ายที่ ด้านหน้าเขื่อนขึ้นมาอีกทีนะฮะให้ได้ดูความสูง ของเขื่อนนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวด้วยนะครับ ผมว่าบรรยากาศทางฝั่งนี้จะดีกว่านะครับสวยกว่านะเห็นไหม เป็นอ่างเก็บน้ำกว้างๆเลยนะครับอ่างเก็บน้ำแม่มาวก็จุน้ำได้ประมาณ 20,600,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะ ข้อมูลต่างๆที่ผมเอานำมาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะผมก็ไปอ่านใน Google Chrome นั่นแหละครับมาผมไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นเองไม่ได้ สมมุติขึ้นมาเองนะฮะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ท่านก็สามารถไปโทษ Google Chrome ได้เลย <laughs> นะฮะ เอาไป พาชมบรรยากาศตรงสันเขื่อนดีกว่านะครับโอ้ยลมเย็นจ้อยๆเลยมาชมฝั่งนี้บ้างครับท่านผู้ชม มาชมฝั่งนี้บ้างว่ามีอะไร นะครับ เนี่ยแหละอย่างที่บอกนะครับน้ำตรงนี้เขานำไปใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือทางลงของน้ำนะฮะน้ำตรงนี้ก็นำไปผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะ เนี่ยมันมี ถนนอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะไป ลงไปตรงนั้นแล้วถ่ายย้อนกลับมาอีกทีนะให้ดูตรงนี้นะฮะ ส่วนทางนี้เดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อน ไม่แน่ใจว่ามันเข้าทางไหนนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นจุดที่น่าหวาดเสียวที่สุดของเขื่อนแม่มาวนะครับ ก็ น่ากระโดดเล่นนะครับน่าจะสนุก ไปชมวิวไป ก็ใครจะมาเที่ยวนะครับที่เขื่อนแม่มาวนี่ก็มาเที่ยวกันได้นะครับแต่ว่าเวลาปิดเนี่ยมันเป็นสถานที่ราชการปิด 18 นาฬิกานะครับ เห็นไหม คือผมไม่กล้ายื่นมือออกไปเลยนะครับ คือถ้ามือถือตกเนี่ยต่อให้มือถือกันน้ำ800 เมตรก็ตามนะงมหาไม่เจอแน่นอนนะครับ เขื่อนแม่มาวเขื่อนแม่มาวนะครับ มันสามารถ เรียกได้3ชื่อนะครับ ใครจะเรียกว่าเขื่อนแม่มาวก็ได้หรือเรียกว่าเขื่อนพลังงานไฟฟ้า แม่น้ำมาวก็ได้นะครับหรือว่าจะเรียกว่าเขื่อนบ้านลานก็ได้นะครับ3ชื่อนี้ก็คือสถานที่แห่งนี้นะฮะ <laughs> บางคนก็เข้าใจไม่เหมือนกันนะครับ เดินเข้ามาด้านในเดินเข้ามาด้านในนะ มันก็ ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นสันเขื่อนเฉยๆนะครับ แต่ผมก็อยากได้วิวหลายๆมุมอยู่นะ ฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็สวย นะฮะตรงนี้ก็สวย ตรงนั้นไหน นี่คนไม่มาตกปลากันนะตรงนั้นอ่ะ น่าจะใช่นะน่าจะใช่ คนเขาน่าจะมาตกปลากันนะครับเนี่ยตรงเนี้ย กล้องมันซูมไม่ชัดนะ ได้ปลาเยอะหรือเปล่าไม่ก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย นะครับ นี่คือวิวหน้าเขื่อนกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เป็นวิวบนสันเขื่อน ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะก็คือฝั่งตรงที่เขาตกปลาเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายย้อนมาเลยนะว่า สวยงามขนาดไหนนะครับ เนี่ยผมติดใจ ตรงนี้ คือสวยมากเลย ดูเป็นธรรมชาติดีอ่ะเห็นไหม เนี่ยมันมีอะไรอ่ะเนี่ยครับเนี่ย มี เขาทำท่อด้วยอ่ะตรงเนี้ย นะครับ เขาบอกว่ามีอุโมงค์ด้วยนะอุโมงค์รูปเกือกม้าก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยแหละอุโมงค์รูปเกือกม้านะ เนี่ย เขาไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้นะตรงนี้ไม่รู้นะ นะครับอุโมงค์รูปเกือกม้า เขาปิดอ่ะ มันเข้าไม่ได้นะครับเขาปิด ไปดูตรง ข้ามไปดูไอ้ตรง โน้นอีกที นะครับ มาชม ทางฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ เนี่ยเขื่อนอยู่ตรงโน้นนะฮะ มาชมอ่างเก็บน้ำแม่มาวแบบแนบชิดทางฝั่งนี้กันบ้าง เมื่อกี้อยู่ ตรงหน้าเขื่อนนะ ก็คือเส้นทางค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะฮะเส้นทางค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งรกชิบหายเลยเนาะน้องเนาะ มาจากทางนี้โอ้โห เนี่ยฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตรงหลังเขื่อนหรือเปล่า เมื่อกี้ตรงหน้าเขื่อนนะฮะตรงที่น้ำไหลนั่นตรงหน้าเขื่อน เนี่ย มีคนมาตกปลา เขาลดลงทางไหนวะโอ้ คนแถวนี้เขารู้ทางลง ไอ้เราก็ตาม Google Map มาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาแบบใกล้ๆแบบ สนิทแนบชิด อ่างเก็บน้ำแม่มาวกันบ้างเลยนะ นี่โอ้ได้แตะน้ำเลยนี่ แตะน้ำเลย <laughs> ดู โอ้โห อ๋ออย่าลงอย่าลง น่าจะลึกละเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าตรงหน้าเขื่อนหรือว่าตรงหลังเขื่อน นี่ตรงหลังเขื่อนเนาะนี่เนาะ
หลัง หน้าอยู่ทั้งปุ่น
หน้าอยู่ทางนู้นเนาะ
แม่ละหลังหน้างามอ่ะดู ดูบิว
เนี่ย
ข้างหลังงาม
เอามาแบบแนบชิดใกล้ๆกันบ้างนะครับเนี่ย
มาใกล้ๆเขื่อนเลย
เมื่อกี้อยู่บน สันเขื่อน แล้วก็ไปหน้าเขื่อนแล้วก็มาแบบโอ้โห
แบบใกล้ชิดเลย
แบบใกล้ชิดเลย
หลังเขื่อน
ลงน้ำเลยเห็นไหม <laughs> วิวมันดีเนาะแถวนี้ เอ้า โอ้ ลมพัดเย็นเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสวนส้มเนาะ
โอ้ วิวก็งาม
สวนส้มก็เยอะนะ วิวก็งามเนาะ
สวยๆ อะ
ดอยทางฝั่งนี้สูงสวยเนาะ
ใช่แล้ว
เออ คันเนี้ย <laughs> มีคนพายเรือด้วยนะ เปิ้นไปไหนเนี่ย ล่องเรือหารักนะ <laughs> สงสัยล่องเรือหารักนะ เอาปะ น่าจะจบแล้วครับ สำหรับคลิปคนขายวิวภาคที่ 9 ภาคนี้นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำแม่มาวนะฮะ เขื่อนแม่มาวนะครับผม เป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ของอำเภอฝางนะครับ ซึ่งไม่ได้รวมกับทางอำเภอไชยปราการหรือทางแม่อายนะครับ ถ้าเป็นทางอำเภอไชยปราการเนี่ย ก็น่าจะเป็นเขื่อนแม่ทะลบอะนะครับ ตรงนี้คือผมลงมาจากตรงนี้นะครับ คือ โอ้โห ถ้าพูดแบบภาษาแบบจริงใจที่สุดเลยก็คือรกชิบหายเลยนะครับผม <laughs> กว่าจะหาทางลงเจอ เพราะว่าพื้นที่จริงๆ อะใน Google Map มันไม่เหมือนกันนะครับผม คือตรงนี้วิวงามมากเลยนะครับ มาทางฝั่งนี้อีกทีดิ กะว่าจะจบคลิปแล้วเนี่ย นะครับเนี่ย นี่คือของจริงนะฮะ ท่านสามารถไปเสิร์ชดูใน Google Map ได้อะนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่มาวนะครับ ชื่อใน Google Map เขาเขียนว่าอ่างเก็บน้ำแม่มาวนะครับ เขาไม่ได้เขียนว่าโครงการไฟฟ้าพลังงานแม่มาว เขาไม่ได้เขียนแบบนี้นะ ก็เวลาดูภาพจาก Google Map ก็ให้ดูเป็นภาพดาวเทียมนะฮะ ท่านก็จะได้เห็นนะฮะ เห็นชัดเจนนะครับ เอา โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปคนขายวิวภาคที่ 9 ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อ้าว ยังไม่จบนะฮะ ยังไม่จบ นี่คือทางที่ผมลงมาเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงใจนะฮะ เมื่อกี้บอกไปอะครับ รกชิหาย <laughs> เป็นอย่างนี้นะฮะ คลิปผมนี่จะเป็นคลิปที่แบบว่าจบและไม่จบนะครับผม เหมือนหนังฝรั่งอะ ใส่เพลงอะไรเรียบร้อยแล้ว ใส่เพลงอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่จบนะครับผม เพราะว่าถือเป็นการทดสอบคนดูด้วยว่าดูจบไหมนะ เนี่ยครับ นี่เดินไปหารถอยู่ โอ้ย เฮ้ย ลงตรงนั้นก็น่าจะได้ว่ะ
ได้นะกะ
แต่มันเอารถลงมายากอะ เนี่ย แล้วมันเป็นรถออโต้ไง ไม่ใช่ว่าเอาลงมาง่ายๆนะ รถอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย หลงทิศหลงทางเว้ย <laughs> ฮู้ เอา อยู่นี่ โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง